85,000สินบนกู้ภัยคดีนัทปงเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับการเสียชีวิตของณัฐวุฒิปงลังกานะครับยังไม่จบนะครับเพราะยังสืบสาวอยู่ว่าเกิดจากอะไรจากตอนแรกคาดว่าไหลตุยไปนะครับแต่ตอนหลังตรวจพบสารไซในร่างกายนะครับแล้วก็มีการไปเช็คกล้องวงจรปิดเนาะแล้วก็มีภาพแบบที่เห็นตอนแรกนะครับแต่ในเสียงเนี่ยเขามีการเจรจากันระหว่างกู้ภัยกับคนในสายนะครับว่า เขาเรียกไป100,000เพราะว่าเจอผงไม่รู้ว่าผงอะไรนะแต่ว่าเขาต่อ 85,000 เขากลัวหลุดกลัวผู้ใหญ่รู้อะไรประมาณนี้แต่ว่ากู้ภัยก็ออกมาแก้ตัวว่าเขาพูดถึงเคสอื่นๆแต่พูดถึงเคสอื่นทำไมถึงมาพูดหน้าบ้านพี่นัทปงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันก็เป็นไปได้ครับอาจจะพูดถึงเคสอื่นแต่ว่าเคสอื่น มันก็ส่อถึงเหมือนกันนะต่อให้เป็นเคสนัทปงหรือว่าเป็นเคสอื่น กู้ภัยมีแบบนี้ด้วยหรอ จรรยาบรรณอยู่ที่ไหนครับแล้วความจริงที่ควรต้องเกิดขึ้น ในการดำเนินคดีต่อไปหรือสืบหาว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นยังไง ลูปนรกเมืองไทยเป็นอย่างนี้ไม่จบไม่สิ้นทุกวงการละครับ ใช่ไหมครับ แต่ก็ยังมีการวิเคราะห์อยู่นะครับว่า การที่เสียชีวิตของนัทปงเนี่ยเป็นการ คอตตฆ่าตัวตุยหรือเปล่าหรือ เพื่อนทั้งสองคนที่เป็นคนสนิทเป็นคนทำเพราะว่ามีข่าวออกมาด้วยว่ามีการทำประกันชีวิตให้พี่นัทปงก่อนหน้านี้ด้วย ซึ่งเพื่อนเสนอที่จะทำให้ใจดีเกินไปหรือเปล่าที่จะมาทำให้หรือว่าสนิทกันจนหวังดีจริงๆแล้วก็ทนายเจมส์ก็ออกมาพูดอีกครับว่า นัทปงเสียชีวิตไม่ถึง24ชั่วโมง แต่มีคนโทรมาสอบถามเรื่องพินัยกรรม ซึ่งไม่เปิดเผยว่าใครเป็นคนโทรก็ซึ่งอาจจะเป็นญาติฝั่งนัทปงก็ได้ที่อาจจะต้องจัดการรายละเอียดต่างๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าต่อให้เป็นญาติจริงๆเขาคงต้องวุ่นวายเกี่ยวกับ เรื่องการทำศพหรือว่า ตรวจสอบก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นถูกไหมครับมันก็เป็นอะไรที่น่าสงสัยมากแต่การที่เราวิเคราะห์กันหลายๆเรื่องมันเป็นไปได้หมดครับการที่เราจะวิเคราะห์ว่านัทปงฆ่าตัวตุยก็เป็นไปได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดมากนะครับ เพื่อนๆเขาในวงการเนี่ยเปิดเผยว่าเขาชอบพูดว่าจะฆ่าตัวตุยบ่อยๆชวน ใช้ไซยานุยด้วยโอ้ต้องเปลี่ยนคำเยอะแยะมากมายมันต้องหลีกเลี่ยงเนาะขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันนะครับก็มีการชวนเนาะเพื่อนๆที่ต้องไปที่บ้านบ่อยๆก็พูดว่าอ่ะไม่กล้าปฏิเสธเพราะว่ากลัวน้อยใจกลัวจะคิดสั้นไปอะไรแบบนี้มันก็เป็นการวิเคราะห์กันได้หลายด้านมากๆนะตอนนี้ก็ต้องเผาหลอกไปก่อนจริงๆกำหนดการวันเผาเนี่ยเป็นวันนี้ที่จังหวัดเชียงรายนะครับแต่ว่าก็ต้องเลื่อนกันไปก่อนพี่พุทธเองหรือว่า พี่ๆในสายข่าวเองทุกคนก็ไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะครับก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับเหตุการณ์นี้แล้วก็ต้องมาสืบกันต่อนะว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงบ้างการที่กู้ภัยออกมาพูดแบบนี้ต้องไปหาสาเหตุก่อนครับไปหาเดี๋ยวทางตำรวจเนี่ยมาแน่นอนเนาะต้องไปเอากู้ภัยคนนั้นนะมาตรวจสอบโทรศัพท์เครื่องนั้นว่าคุยกับใคร มันตรวจสอบได้ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าคุยกับใคร และปลายสายเป็นใคร ใช่ไหมปลายสายเป็นใครไม่พอนะครับแล้ว ก็สืบเนื่องไปดูว่าเขาคุยเรื่องนี้มันมีเคสอ่ะอย่างน้อยถ้าไม่ใช่นัทปงจริงๆอ่ะเคสที่บอกว่าเจอผงแล้วต่อ100,000เหลือ 85,000 เนี่ยมันเป็นเคสไหนก็ต้องไปเล่นเคสนั้นด้วยแต่ถ้าเป็นคนในบ้านที่เป็นเพื่อนสนิทนัทปงเองเป็นคนหยิบยื่น ข้อเสนอนี้มา ก็ต้องเล่นกันให้สุดเหมือนกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีการกระทำใดๆเกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องราวมันค่อนข้างซับซ้อนเนาะ มีการทะเลาะกันนิดหน่อยด้วยก็ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการโพสต์ Facebook ของ โพสต์โซเชียลอะไรกันพูดไปแล้วไม่เป็นไรโพสต์โซเชียลของนัทปงกรณีตัดพ้อนะครับว่า คบกันเรื่องเงินเงินทองทองถ้าไม่รวยถ้าไม่มีเงินเนี่ยไม่คบกันเหรออะไรประมาณนี้นะครับแต่ ที่สำคัญครับ วันที่เสียชีวิตเนี่ย มีโพสต์นั้นอยู่แต่อยู่ๆโพสต์นั้นหายไปได้ยังไง ก็มีคนตั้งข้อสงสัยกันว่าเพื่อนสนิทเนี่ย มีรหัส โซเชียลหรือเปล่าแล้วเอาไปลบออกหรือเปล่าเพราะว่ากลัวจะสืบมาถึงตัวเองหรือเปล่า เชื่อไหมครับว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรผุดออกมาอีกเยอะมากเลยว่ากรณีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หลักฐานต่างๆที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ตำรวจเขาหาเจอเลยล่ะครับแต่ว่าเขายังไม่เปิดเผยตอนนี้หรอกเราก็ต้องมาตามต่อไปนะครับว่าหลักฐานทุกอย่างจะชี้ชัดไปในแนวทางไหนและก็การวิเคราะห์ร่างกายตรวจสอบร่างกายเนี่ยใช้เวลา 1-2 เดือน จะรู้ ผลวิเคราะห์ร่างกายโดยละเอียดว่าเสียชีวิตด้วยเหตุอะไรแน่นอนแต่เบื้องต้นเนี่ย พบสารไซในนั้นแน่นอนครับแต่ว่าเข้าไปเอง หรือมีคนเจตนาทำให้เข้าไปหรือ จะเป็นเคสอื่นๆเราก็ต้อง มารอลุ้นกันครับ ว่า ความกระจ่างตรงนี้ความเป็นธรรมความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้น กับกรณีที่พี่นัทปงต้องสูญเสียไปตรงนี้กับครอบครัวของเขาจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นแบบไหนบ้างก็ต้องมาติดตามกันนะครับใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ใครอยากให้กำลังใจครอบครัวพี่นัทปง หรือเพื่อนๆพี่นัทปงก็สามารถคอมเมนต์มาอย่างสุภาพได้เลยนะครับมีความเห็นได้เลยเห็นต่างได้ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าขอแบบสุภาพด้วยละกันขอบคุณคลิปก่อนหน้าด้วยนะที่ก่อนหน้านี้ที่ทำคลิปข่าวไปเกี่ยวกับพี่นัทเนี่ยคงต้องทำกันหลายคลิปเหมือนกันเพราะว่า เรื่องราวมันน่าจบยากนะครับก็ขอบคุณที่ทุกคนมาให้กำลังใจบางคนมาชื่นชมว่าผมพูดได้ดีมากก็ขอขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้ MP M ตัวแทนหมู่บ้านด้วยแล้วกันนะครับผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วก็ฝากกดติดตาม ช่อง MP M ตัวแทนหมู่บ้านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม